อ่าน็อต น็อตประกบมันเป็นน็อตหัวแฉกครับ ต้องใช้ดอกแหลมตอนนี้นะครับ ใส่กับตัวทีเบอร์แปดครับ ค่อยมีพลังหมุนนะครับ อย่าไม่เอาไขควงนะ ไม่เอาไขควงเขียวนะ ไม่เอานะ
โอ้ย ต่อเขาอยู่ อันนี้ขันด้วนซื่อ
อืม อืม อ๋อขันเฉยๆนะ แต่เวลาเข้านะต้องตอกเนี่ย
ๆต่ออีกทีครับ
โอ้ดูดิ หัวครับ
หัวตัวบานเลยตัว
เละหมดแล้ว
พาบ่อย
พาบ่อย โอ้ นี่นี่นี่ตัวนี้
ระเบิด
ครับ ขอสักคำ ไล่ไป ไล่ไป
เฮ้ยบอกว่ามันเสียใจเรื่องสั่นกินบ่ได้เด้
ขนาดใส่ตัวตอกมันหัวมันยังเละเนาะ เละหมดเลย
ว่าคนต่อแห้งว่าปกติ
อืม ดูหน่อยมันน็อต
ทำไหนทำไหนมันก็อยู่แล้วเด้
ลงขึ้นน็อตเทียมอ่ะ
ฮะ
น็อตติดมันกับมากับมันวะเนี่ย
แม่นแม่นมันอยู่ในเด้มันเลยบ่เป็นสนิมเด้
โอ้โห อืม เละว่ะ สภาพแย่กว่าที่คิดนะครับน็อต หัวมันเละ
เขาก็สิพามาคักแล้วล่ะคันมันเป็นเครื่องซิ่งเนาะ
อืม อืม ผ่านศึกสงครามครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไป
อีกรอบหนึ่งอยู่ลองเบิ่งกัน
เอา
ลองเบิ่งมันสิหมุนสะดวกมันสิคล่องบ่
ครับ ต่อไปทดสอบข้อเหวี่ยงนะครับ มันลอง ตึ๊ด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 
อืม
ผมมีอยู่เนี่ยใส่มาแล้วเมื่อวาน
อันใด
น้ำปลา
บ้านแม่นเด้ มีกฎหมายอยู่เด้
ได้ไหมครับ
อันนี้เอาเอาไปขึ้นแล้ว
สวยครับ
ลื่นอยู่ ลื่นอยู่
ได้ได้ได้
ข้อตรงนะครับ
ลงครับ
ตรงอยู่ นี่ครับ มันต้องตรงนะ ถ้ามันคดอย่างนี้ ไม่ผ่านนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่
อีกรอบนึง
อืม หมักนักคม นี่ ของดีเหรอ จัดไปแน่นๆ ไม่ต้องกลัวขาดว่าสัตว์วะ <laughs> อย่าเหลือเดี๋ยว
หลุดเลยดิ
เข็นกักๆเลยขำนะครับ นักคมก็นักคมนะครับ ย้ำอีกรอบ ต่อเข้าไป ไล่ไป ออกแนวหลวมนะตัวนั้นเมื่อกี้
หัวบาน
อืม ไอหัวบาน
โอเค
โอเค
เออตัวนี้ต่อไป
เอ้ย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 
เนาะ
อย่าลืม แถมให้มันหน่อยถือว่างาม เอาเล่นอีกรอบพลิกรอบขึ้นมา ดึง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 ติดกาวไหมครับข้อ
ฮะ
ขาวขาวติดแอบแอบติดกาวด้วย
อ๋อเอาไปนะ
อ่า
มันแห้งก็ไม่ค่อยแก้วก็
จัดไป
ใช่ปัญหา
ต่อไปก็จะเล่นฝั่งคาร์ดแล้วครับทีนี้
ผู้ใดหิวนอนหรอบอก
ไม่ปัญหาครับเช็ดซะเลย
ไม่
ข้างในนะ
โอ้โห งานท่าหน่อยเดียวนะ
มันประกบดีนะมันก็เลยแบบ หยดย้อยอ่ะ เช็ด ใส่กาวเยอะไปหน่อยครับ เข้าเบี่ยงเลยเปื้อนเป็นกาว
ไม่เป็นไร
เช็ดออกละเรียบร้อย ต่อไปเล่นคาร์ดกัน
กลัวมันไม่อยู่